เจริญพร ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ก็ได้เวลาฟังอรรถฟังธรรม สนทนาธรรม วินิจฉัยธรรม กับอาตมาพระมหาธีรนาถ อคธีโร ก็เป็นธรรมที่พูดประจำ ตามที่นึกได้คิดได้ อะไรมาสัมผัสสัมพันธ์ก็เป็นอรรถเป็นธรรมไป ถ้าไม่มีผัสสะ ก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร กิเลสก็อาศัยผัสสะ ธรรมะก็อาศัยความสัมผัสสัมพันธ์ สิ่งนั้นสิ่งนี้ สิ่งนั้นเกิดสิ่งนี้ดับ ก็ได้ มาพินิจพิจารณาเป็นอรรถเป็นธรรมกัน ธรรมะเป็นเรื่องของการทรงไว้ซึ่งความถูกต้องดีงาม ที่เรียกว่าธรรมวินัย หรือบางทีก็เรียกว่าพระธรรมพระวินัย ศีลธรรม คำว่าศีลธรรมก็คือ ธรรมวินัยนั่นแหละ อันเดียวกันญาติโยมทั้งหลาย เอาละเรื่องศีลเรื่องธรรมนี้เป็นเรื่องที่ ผู้ปฏิบัติไม่เห็นแก่ตัว ไม่เห็นแก่ปากแก่ท้อง ไม่เห็นแก่ความสุขของตัวเองผู้เดียว ยังมีปัญญากรุณา ถึงผู้อื่นสัตว์อื่นด้วย ธรรมะจึงไม่ใช่ของคนใจแคบ ธรรมะจึงไม่ใช่ของคนคับแคบตีบตัน แต่ธรรมะนี้เป็นของผู้ที่มีใจกว้างขวาง และก็ไม่เห็นแก่ตัวการประพฤติศีลประพฤติธรรมท่านเรียกว่ามหาบุญ เป็นบุญใหญ่มหาทานเป็นทานใหญ่ อย่างที่เราทำบุญทำทานนี้ งานบุญกฐิน งานบุญผ้าป่า หรือว่างานบุญอื่นๆหรือว่าการทำบุญทำทานถวายข้าวน้ำ อาหารเครื่องอุปโภคบริโภค ยานพาหนะ ไตรจีวร ประทีปโคมไฟ อะไรอย่างนี้เป็นต้นญาติโยมทั้งหลายก็เรียกว่าบุญวัทาน เรียกว่าทานวัตถุ อันนี้ก็เป็นบุญเป็นทาน แต่บุญทานใหญ่นั้น <coughs> มันก็อยู่กับธรรมวินัยนั่นแหละ เป็นมหาบุญมหาทาน ก็ต้องอยู่กับพระธรรมวินัยนั่นแหละ อย่างเช่นศีลห้านี้เป็นมหาทาน ก็ถือศีลถือธรรมแล้วก็เป็นมหาทานกัน เพราะว่าการไม่ฆ่าการไม่เบียดเบียนการไม่ลักขโมย การไม่ประพฤติผิดอสัตธรรม การไม่ มุสาวาท การไม่ดื่มสุราเมรัย เป็นต้นเหล่านี้เป็นมหาทาน เป็นบุญใหญ่เป็นอานิสงส์ใหญ่เพราะเป็นอเวรทาน ทานที่ไม่มีเวรมีกรรมกับใครอพยาปัชชทานทานที่ไม่เบียดเบียนใคร อันนี้ก็เป็นมหาทาน ดังนั้นญาติโยมทั้งหลายธรรมวินัยนี้ เป็นเรื่องความที่มีจิตใจกว้างขวาง และเป็นผู้ไม่เห็นแก่ตัว ไม่เห็นแก่ปากแก่ท้อง ไม่เห็นแก่ชีวิตตัวผู้เดียวโดยไม่นึกถึงผู้ใด ง่ายๆญาติโยมทั้งหลายสิ่งใดที่เราไม่ชอบใจ สิ่งใดที่เราเกลียดเราไม่อยากได้ เราไม่อยากตาย เราไม่อยากป่วยไม่อยากเป็นนั่นเป็นนี่ เราไม่อยากถูกข่มเหงรังแก สัตว์ทั้งหลายก็เหมือนกันกับเรานั่นแหละ เขาก็ไม่อยากตาย ปลาเขาก็ไม่อยากตาย กบเขียดเขาก็ไม่อยากตาย นกหนูปูปีกไก่หมูวัวควาย แพะแกะ เขาไม่อยากตายทั้งนั้นแหละ เมื่อเขาไม่อยากตาย เราทั้งหลายก็ไม่ไปควร ไปทำให้เขาตาย เราเองก็ไม่อยากตาย เราก็ไม่ชอบความเป็นความตายความทุกข์ สัตว์อื่นๆก็เหมือนกัน อันนี้จึงเป็นที่มาของศีล เรียกว่าทำตัวให้ปกติ ถ้าทำตัวไม่ปกติก็ต้องไปเกลียดไปโกรธไปโลภไปหลง ก็เลยทำสิ่งต่างๆที่เป็นเรื่องความเบียดเบียน เบียดเบียนทางวาจา อันนี้ก็ผิดศีลเบียดเบียนทางกายนี่ก็ผิดศีล สัมมาวาจาก็คือไม่พูด มุสาวาทไม่พูดส่อเสียดหยาบเพ้อเจ้อ อันนี้เป็น สิ่งที่เป็นสัมมาวาจา เป็นศีล ทางวาจา ทางกายก็คือไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ประพฤติผิดอสัตธรรม อันนี้ก็เป็นทางกายเรียกว่าสัมมากัมมันตะ อันนี้เป็นหลักศีลหลักธรรมหลักประพฤติปฏิบัติที่ เราทั้งหลายอาจประพฤติปฏิบัติได้ตามควร ตามสมควร ประพฤติให้ดีให้งามกันได้ เป็นสิ่งที่เราควรประพฤติและควรประพฤติปฏิบัติ อันนี้แหละศีลธรรม ก็คือวินัยนั่นแหละ เป็นข้อที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติ อริยวินัยก็คือ วินัยของพระ อริยเจ้าหรือความเป็นผู้ประเสริฐ เป็นข้อประพฤติเป็นข้อปฏิบัติ เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีที่จะต้องปฏิบัติ สุคตวินัยก็คือวินัยที่พระสุคต ทรงสั่งสอนก็คือพระไตรปิฎก สิ่งที่พระองค์ทรงบัญญัติว่าอันนี้ควรทำอันนี้ไม่ควรทำอันนี้เป็นหลักประพฤติปฏิบัติ ที่จะสร้างความสุขให้แก่เรา ใครๆก็ต้องการความสุขทั้งนั้นแหละ แต่ถ้าสุขมันมีสุขเพื่อทุกข์และก็สุขเพื่อสุขจริงๆสุขเพื่อทุกข์ก็กอบก็โกย เสพสุขซะจนลืมเนื้อลืมตัวอันนี้สุขเพื่อทุกข์ สุขไปเท่าไหร่ก็จะเหมือนกับทุกข์วิ่งตามไปเท่านั้น ก็เป็นสุขที่ไม่จริงเท่าไหร่ อันนี้เป็นสุข สุขเพื่อจะทุกข์ แต่สุขเพื่อจะสุขก็คือดำเนินตามอริยวินัย ดำเนินตามสุคตวินัยวินัยที่พระสุคตเจ้า ทรงสั่งสอนเอาไว้ ฉะนั้นหลักปฏิบัติ ในหลักธรรมที่พระพุทธองค์ทรงแสดง ทรงบัญญัติ ไว้ให้กับพวกเราได้เห็น ก็เป็นข้อประพฤติปฏิบัติ ที่ไม่ยากจนเกินไป อย่างเช่นไม่ฆ่าสัตว์ไม่เบียดเบียนสัตว์อย่างนี้ เรารักสุขเกลียดทุกข์เราไม่อยากตาย เราไม่ชอบความเจ็บปวดทรมาน สัตว์อื่นก็เหมือนกับเรา ชีวิตอื่นก็เหมือนกับเรา เราอย่าเลย อย่าไปตีไปฆ่าอย่าไปเบียดเบียนเขาเลยอย่าไปคดไปโกงเขาเลย ไม่มีใครชอบให้เราไปคดไปโกง ไม่มีใครชอบให้เราไป โกหกหลอกลวงพูดเท็จพูดหยาพูดเพ้อเจ้อ สัตว์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์เดรัจฉานก็ไม่ชอบทั้งนั้น เทวดาก็ไม่ชอบ ดังนั้นศีลธรรมนี้จึงเป็นเรื่องความ ปกติทางกายและจิต คือจิตใจปกติ ไม่ผิดเพี้ยนไปทางโลภทางราคะทางโกรธทางโทสะ ทางโมหะ ไม่ผิดไม่เพี้ยน โน้มเอียงไปทางนั้น เป็นผู้มีปกติจิตไม่เป็นโรคประสาทไม่เป็นโรคจิต โลภนี่เป็นโรคอย่างหนึ่งที่มันรักษายาก เคยเห็นคนโลภใช่ไหมมัน กอบมันโกยมันเป็นบ้า บ้าหอบบ้าหิ้วบ้าแบกบ้าหาม บ้าไปหมดนะถ้ามันได้โลภแล้วนี่ อยากได้ซะ จนไม่รู้จะว่าอย่างไร เกินตัวสั่นใจสั่น เพราะความอยากได้นั่นได้นี่ ความอยากมันเข้าครอบงำแล้วก็เป็นทุกข์มาก แต่คนที่มีความอยากมันก็ไม่คิดว่าทุกข์หรอก และความอยากนี่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์มันต้องละ ถ้าไม่ละมันก็จะอยากกันต่อไปไม่หยุด ฉะนั้นความทุกข์มันมารู้จักกันได้ก็ได้การกำหนดใจรู้มัน ถ้าไม่กำหนดใจรู้มัน ก็ไม่รู้เท่าทันความทุกข์ ถึงต้องมีสติปัฏฐาน มีสติในกายเวทนาจิตธรรม แล้วก็เจริญ สติปัฏฐานแล้วก็ยัง เจริญโพชฌงค์7ประการโพชฌังโคสติสังฆาโต ธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปิติปัสสติโพชฌังคา จตถาปเร สมาธุเปกโพชฌังคาสเตเตสัพพดักสินา มันต้องเจริญต้องเพียรต้องภาคเพียรพยายาม ทำให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไป อย่าได้หย่อนลง เนี่ยการ ที่เราได้ทั้งหลายได้ประพฤติ เรียกว่าพระธรรม ก็ให้มาอยู่ในใจของเรา เพราะกรรมทางใจมันแรง พระวินัยก็มาอยู่ในตัวของเรา รักษากายวาจาของเราให้ดี และศีลธรรมก็คือพระธรรมวินัยนั่นแหละ ก็ควรจะเคียงคู่ไปกับการประพฤติปฏิบัติของเรา มันก็จะร่มเย็นสุขมันก็จะเป็นสุข ที่แท้จริงไม่เป็นสุขเพื่อทุกข์ บางอย่างสุขมันก็เป็นสุขเพื่อทุกข์ สุขแล้วมันก็จะทุกข์ไปอีก บางอย่างมันก็เป็นสุขเพื่อสุข เป็นอริยวินัยที่พระพุทธองค์ทรงสั่งสอน ที่เรียกว่าพระธรรมเทศนาสอนเราเป็นสุขตวินัยที่พระองค์ทรงบัญญัติ ให้เราทั้งหลายได้รู้ ว่าสิ่งนี้ควรทำสิ่งนี้ไม่ควรทำสิ่งนี้มีคุณค่ามากสิ่งนี้มีคุณค่าน้อย เราก็จะได้น้อมสิ่งเหล่านี้มาประพฤติปฏิบัติ ให้ดีงามในตัวของเราในจิตของเราใจของเรา เบิกบานในตัวของเรา อันนี้หลักปฏิบัติญาติโยมทั้งหลาย ฉะนั้นผู้มีศีลมีธรรม ก็ไม่ไปเบียดเบียนผู้ใดผู้ใด ไป ข่มตีเข็นฆ่าผู้ใดหรอกหรือสัตว์ใดหรอก เพราะว่ามีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาอยู่เต็มหัวใจ อันนี้ผู้ถือศีลถือธรรม ฉะนั้นพระธรรมพระวินัย และศีลธรรมนี้ ก็ควรที่จะต้อง อยู่กับตัวเราในความประพฤติปฏิบัติของตัวเราตลอดเวลา จะขาดเสียก็ไม่ได้จะทะลุด่างพร้อยเสียก็ไม่ถูก ต้องฝึกปรือไว้เสมอๆจะได้ร่มเย็นเป็นสุขในชีวิตคนคนหนึ่งญาติโยมทั้งหลาย ถ้าจะถือศีลถือธรรมก็ไม่กี่ข้อ วินัยก็ไม่ได้มากมายอะไร และข้อปฏิบัติทางใจ เรียกว่าสติก็อยู่ในกายเวทนาจิตและธรรมอยู่ในตัวของเรานี่เอง และสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล ไม่ว่าจะเป็นทานศีล ภาวนา ก็อยู่ในตัวของเรานี่เอง ก็อยู่ที่ว่าเราหมั่นขยัน อุทานวโตสติมโตเท่าใดเท่านั้นเอง <coughs> คือการหมั่นขยันอะไรก็ตามเถอะ การหมั่นขยันอันนั้นก็ต้องมีสติเป็นรากเป็นฐาน มันก็จะก่อให้เกิดการงานที่มีความสุข เป็นสัมมาอาชีวะ ก็คือการงานไม่เสียหาย การงานไม่ขาดการงานไม่เสีย การงานไม่ค้างคาค้างค้าง การงานทำแล้วสำเร็จสำเร็จผล การงานอะไรที่เราทำไม่สำเร็จผลไม่สำเร็จ มันก็บอกวิถีจิตและการกระทำของเราว่าเป็นคนไม่เอาไหน เหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อ เป็นหลักปักขี้เลน ทำอะไรก็ไม่สำเร็จสำเร็จผล ก็ไม่เป็นสมาอาชีวะก็มันค้างคา เป็นอนากุลาจกรรมันตาคือการงานต้องไม่ค้างคาถ้าค้างคาใจของเรา มันก็ไม่สำเร็จผลไม่ว่างานโลกงานธรรมะ งานจงกรมภาวนา หรืองานสรรสร้างคุณงามความดีอื่นใดก็ตาม ก็อย่าได้ค้างคา เหมือนกับเราทำงานอะไรแต่ละวันแต่ละวัน ที่เรียกว่ากิจวัตรคืองานของ ผู้ปัดผู้กวาดผู้ดูแลวัดวาศาสนา สัตถุศาสนังกตังโหติเนี่ยผู้ปัดผู้กวาด ผู้ดูแลศาสนานี้ เป็นผู้ทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ปัดกวาดศาลามีกิจวัตร มีกิจวัตรต่างๆนานา เป็นผู้เข้าใจในหลัก ธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ อันนี้ควรทำ อันนี้ควรประพฤติปฏิบัติ อันนี้ควรทำให้มากเพียรให้มาก พยายามให้มากก็รู้ ในสิ่งที่ควรทำก่อนทำหลัง อันนี้แหละเป็นหลักประพฤติปฏิบัติญาติโยมทั้งหลายเป็นหลักคุณงามความดี ที่จะน้อมเข้ามาสู่จิตสู่ใจของเรา เป็นศีลเป็นธรรมเข้ามาสู่ใจของเรา นี่ธรรมะเป็นเรื่องความสบายเนื้อสบายตัว เป็นเรื่องความไม่ยุ่งเหยิงวุ่นวาย เป็นภาคปฏิบัติ ที่เราปฏิบัติ ในตัวเราได้ตลอดเวลาทีเดียว ศีลธรรมนี้มันต้องอยู่กับตัวเราตลอดเวลาอยู่แล้วล่ะ แต่ทางด้านจิตใจของเราก็ ต้องมีสติอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว ความเป็นความตายมันมีอยู่ตลอดเวลา ความทุกข์ความสุขมันมีได้ตลอดเวลาเหมือนกัน ฉะนั้นธรรมะของพระพุทธเจ้า เราก็ต้อง ฝังไว้ในใจของเราตลอดเวลา ฝังธรรมะเนี่ยฝังไว้ในหัวจิตหัวใจของเรา ฝึก ฝังไว้นะ ฝึกให้อยู่กับตัวเราตลอดเวลามีสติ เป็นไปในกายเวทนาจิตธรรมอยู่ตลอดเวลากายของเราก็มีสติ สุขทุกข์ก็มีสติ เพราะมนุษย์นี้ไม่สุขก็ทุกข์ไม่ทุกข์ก็สุขไม่เกิดก็ตายไม่ตายก็เกิด ถ้ายังไม่พ้นทุกข์ก็จะเป็นอยู่อย่างนี้แหละ เป็นของที่วนๆเวียนๆกันอยู่อย่างนี้ วนเวียนเวียนวนกันอยู่อย่างนี้ไม่หยุดไม่ถอย เพราะว่ามนุษย์มีชีวิตประกอบด้วยความทุกข์ และเกิดมามันมีความทุกข์อยู่แล้วเรียกว่าแก่เจ็บตาย ด้วยความทุกข์อันอื่นที่จะเข้ามาคือกิเลสตัณหาของเราเอง ถ้าเรามัวแต่ประกอบความทุกข์มันก็จะเวียนวนในวัฏสงสารอีกมากมาย หาที่ยุติไม่ได้เลย ดังนั้นหลักธรรมหลักปฏิบัติ ที่เราพึงทำได้ปฏิบัติได้ เราก็พึงทำพึงปฏิบัติ ให้มันดีงามให้มันได้ขึ้นมาในตัวของเรา ฝึกไว้ในตัวของเราใจของเรา ให้มันเข้มแข็งดีงาม เลิศเลอในตัวของเราอยู่เสมอๆในการปฏิบัติธรรมที่เรียกว่าพระธรรม ก็คือคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่พระองค์ตรัสไว้ดีแล้ว พระวินัยก็คือสิ่งที่พระสุคตเจ้า ทรงบัญญัติไว้ดีแล้ว <coughs> ทั้ง สอนข้อประพฤติปฏิบัติอย่างนั้นอย่างนี้ เพื่อเป็นข้อประพฤติปฏิบัติที่ดีที่งามเป็นไปเพื่อความมักน้อย ไม่เป็นไปเพื่อความมากมาก เป็นไปเพื่อความภาคความเพียร ไม่เป็นไปเพื่อความขี้เกียจขี้คร้าน เป็นไปเพื่อความละวางไม่เป็นไปเพื่อความพอกพูนสั่งสมกิเลส เป็นไปเพื่อปราศจาก ราคะตัณหาไม่เป็นไปเพื่อ หมกมุ่นในราคะตัณหา เป็นไปเพื่อความ สงบวิเวก ไม่เป็นไปเพื่อความคลุกคลี ตีโมง วุ่นวี่วุ่นวายอะไรนั่นหลักธรรมหลักปฏิบัติเรียกว่าพระธรรม พระวินัย หลักของธรรม หลักของวินัยเป็นไปเพื่อความสันโดษ ไม่เป็นไปเพื่อความ มากๆอยากได้ เป็นไปเพื่อความสันโดษที่เรียกว่าสันตุฏฐี อันนี้หลักธรรมที่พระพุทธองค์ทรงแสดงเอาไว้ เป็นหลักที่เราควรน้อมเข้ามาสู่กายสู่จิตของเรา ทุกวี่ทุกวันกายเราจิตเรา มันสงบมันก็สงบไปหมดนั่นแหละ เรื่องต่างๆก็สงบตามกันไป ถ้าตัวเราจิตเราไม่สงบเรื่องต่างๆมันก็ไม่สงบ ไม่เป็นพระอยู่ก็ไม่สงบ เป็นอะไรก็ไม่สงบทั้งนั้นแหละ ถ้ามีศีลมีธรรมสงบแม้แต่สัตว์เดรัจฉานก็สงบ มีมาแล้วนะ คือสงบได้ในฟังเสียงศีลเสียงธรรม ฟัง พระท่านสวดก็สงบ ฟังแล้วจิตใจของเราก็ตามกำหนดรู้ไปก็สงบ แต่พอสงบแล้วมันก็สบาย ถ้าไม่สงบมันก็วุ่นวาย สงบนะสบาย ไม่สงบนะคือวุ่นวาย อันนี้เป็นประการสำคัญฉะนั้น คนเรานี่มันมีหลายอย่าง เกิดมามันก็ต่างๆกัน บางคนก็รวยบางคนก็จน บางคนก็รูปร่างดีบางคนก็ไม่ดี บางคนก็พร้อมบางคนก็ไม่พร้อม แต่นั่นไม่ใช่อุปสรรคที่จะมาขวางทางศีลทางธรรมได้หรอก อยู่ที่เราประพฤติปฏิบัติตัวของเรานี่เอง ไอ้เกิดมาก็เกิดมาแล้วบกพร่อง สมบูรณ์ก็แตกต่างกันไป แต่ที่ทำเอาได้ในปัจจุบันนี้ ก็คือข้อปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ที่เรียกว่า สุทธสีลังสมาดายะธัมมังสุจริตังจเร ก็คือทำกาย ให้บริสุทธิ์วาจาให้บริสุทธิ์ ด้วยศีลด้วยธรรมใจบริสุทธิ์ ก็คือกายสุจริต วจีสุจริตมโนสุจริต ไม่ให้นิวรณ์มันครอบงำหัวใจของเรา พวกกามฉันทะพยาบาทถีนมิทธะ อุทธัจจะกุกกุจจะวิจิกิจฉา ความขี้เกียจขี้คร้านง่วงเหงาหาวนอนความลังเลสงสัย ความเพ่งโทษ พยาบาทปองร้ายความหมกมุ่นพวกนี้ ถ้าเรากำจัดสิ่งเหล่านี้ออกไปกายเราก็สุจริตวจีเราก็สุจริตมโนเราก็สุจริต มันก็ดีทั้งนั้นดีวันดีคืนดีเดือนดีปี สรุปความดีนี้มันไม่เกี่ยวกับตายตายมันก็ดีไม่ตายมันก็ดี เพราะดีอยู่ที่จิตที่ใจ ดีอยู่ที่ข้อประพฤติปฏิบัติของเรา อันได้ทำไว้แล้วก็ดีแล้วไม่ว่าจะเป็นทานศีลภาวนา อันไม่ได้ทำไว้ในสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ดี อย่านึกว่าไม่ทำแล้วจะดีนะ ถ้าไม่ได้ทำทานไม่ได้รักษาศีลไม่เจริญภาวนาไม่ทำอันนี้ก็ไม่ดีเอาเสียเลย อันได้ทำนี่เป็นการดี คือทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญา เรียกว่าไตรสิกขา ถ้าน้อมเข้ามาสู่กายสู่จิตของเรา ก็เป็นมรรคเป็นผลเป็นพระนิพพานในตัวของเรา เป็นเครื่องดับ กิเลสในตัวของเรา มันก็ไม่ยุ่งเหยิงวุ่นวาย ไม่กระสับกระส่าย จิตใจเราก็ดี สงบสงัดในตัวของเรา อันนี้หลักธรรม เป็นไปเพื่อปราศจากราคะตัณหา เป็นไปเพื่อไม่ประกอบไปด้วยทุกข์ เป็นไปเพื่อความไม่สั่งสม เป็นไปเพื่อความไม่มักมากมักได้ เป็นไปเพื่อความวิเวกสงบสงัดทั้งกายวาจาจิตและกิเลสก็สงบไปด้วย เป็นไปเพื่อความภาคความเพียรไม่เกียจคร้าน เป็นไปเพื่อความสันโดษ สบายสว่างสงบ ไม่วุ่นวี่วุ่นวายว่างั้นเถอะนี่หลักธรรม ซึ่งเป็นหลักประพฤติปฏิบัติญาติโยมทั้งหลายให้น้อม เข้ามา วันเวลามันผ่านไปทุกวันทุกวัน อะไรที่มันดีๆก็พยายามกันหน่อย ฝึกปรือกันหน่อย มันผ่านไปทุกวันทุกวัน อย่ามัวแต่ไปทะเลาะกัน อย่ามัวแต่ไปชังกัน อย่ามัวแต่ไปเกลียดกัน บางทีไปเกลียด เกลียดมันเพิ่มเกลียด สมมติว่าเราเกลียดคนนี้และมีคนอื่นมาเกลียดด้วย เราก็จะชอบคนที่เกลียดกับเรา มันก็เพิ่มจำนวนคนเข้าไปอีก แต่ถ้าเป็นความรัก เรารักคนนี้แล้วมีคนมาว่าคนนี้ดีเราก็รักคนนั้นไปด้วยมันก็เพิ่มความรักความดีไป ที่นี่เป็นความดีอันนี้ดีเราเห็นดีว่า คนนี้ทำดี พระอาจารย์รูปนี้ท่านปฏิบัติดี เราเห็นดี ก็มีคนมาเห็นดีเห็นงามไปด้วยมันก็ดีไปกันใหญ่ดีกันไปกันอีก อันนี้จะเพิ่มความรัก หรือจะเพิ่มความเกลียดหรือจะเพิ่มความดี มันก็อยู่ที่เรา ถ้าเราไปเห็นดีเห็นงามคนอื่นไม่เห็นดีงาม กับเราเราก็ไม่ดีงามกับเขาไปด้วย แต่ถ้าเขาไม่ดีงามกับเรา เรากับเขาก็เป็นดีไปด้วยกันเกลียดเหมือนกันมันก็เป็นหมู่เป็นพวก เราไปเกลียดใครคนอื่นมาเกลียดด้วย เราก็ชอบคนที่เกลียดกับเรา แต่ถ้าเราไปเกลียดใคร คนนั้นมารักคนที่เราเกลียด เราก็มาเกลียดคนที่รักคนนั้นอีก <laughs> มันซับมันซ้อนมันย้อนมันยอกอย่างไรไม่รู้ พระพุทธองค์จึงให้รักษาตัวจิตของเรานี่ อย่าให้มันกระเพื่อม เสื่อมสูญไปจากคุณงามความดีและคุณธรรมนั้นเลย อันนี้แหละชีวิตวันหนึ่งที่มันผ่านไปผ่านไปญาติโยมทั้งหลาย มันก็ผ่านไปแบบนี้เป็นไปแบบนี้ มีหลักประพฤติปฏิบัติที่ดีที่งาม มีหลักการแห่งคุณงามความดีเข้ามาสู่จิตสู่ใจของเรา มันก็จะดีจะงาม มันก็จะเป็นสุขในหัวใจของเราอีกมากมายทีเดียว มีผู้ท่านทั้งหลายได้ฟังพอเป็นคติธรรมอาตมา วันๆมานั่งพูดนึกอะไรได้ก็พูดไปเป็นธรรมะวัดป่า ไม่ต้องตระต้องเตรียมอะไรหรอก ก็มานั่งพูดนะ เป็นอะไรสัมผัสสัมพันธ์ก็พูดไปตามสมควร เดี๋ยวมาเอาโลเอาพายอะไรกับอาตมา มากมายนัก มาฟังกันเป็นสติเป็นสมาธิเป็นปัญญา เป็นศรัทธาเป็นวิมุตติกันดีกว่า ดีกว่าอย่างอื่นอันนี้เป็นหลักธรรมที่ ผู้ท่านทั้งหลายได้ฟังในแต่ละวันแต่ละวัน เรียกว่าเป็นธรรมานุธรรมปฏิปันโน เป็นการปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม เอาความดีความงามมาว่ากันเอาสิ่งที่ดีๆมาพูดกัน บางอย่างเราอาจจะยังทำไม่ได้ทั้งหมด แต่สิ่งที่ดีก็ควรบอกกันเหมือนกับว่า บางอย่างเรายังไม่ได้บางอย่างเรายังไม่เรียนรู้ บางอย่างเรายังไม่ถึงแต่เราก็นำมาพูดกัน เพื่อที่จะเรียนรู้เพื่อจะได้ก้าวไปให้ถึงจุดนั้น อันนี้เป็นกำลังใจและเป็นการชี้ทางดับทุกข์ให้กันและกันนั่นแหละอันนี้ผู้ท่านทั้งหลายได้ฟังกัน อนุโมทนากับทุกๆคนขอความสุขความเจริญ ความสวัสดีมงคล จงมีแก่ท่านทั้งหลายตลอดกาลตลอดไปเอาละวันนี้อาตมาพระมหาธีรนาถ อคฺคธีโร พร้อมกับธรรมะจากภูผาสมควรเจเวลาแล้วล่ะจึงขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายในวันนี้แต่เพียงเท่านี้เจริญพร